ในจักรวาลนั้นกว้างใหญ่ไพศาล มันจะมีสิ่งมีชีวิตต่างดาว หรือเอเลี่ยนทรงภูมิปัญญาอยู่บ้างหรือเปล่า เมื่อเรามองดูที่กาแล็กซี่ทางช้างเผือกของเรา มันก็มีดาวฤกษ์อยู่มากกว่า 400,000 ล้านดวง และเกือบทั้งหมดนั้นก็มีดาวเคราะห์บริวารเป็นของตัวเอง ซึ่งฟังเพลินๆแล้วก็ดูเหมือนว่ามันน่าจะมีดาวเคราะห์ที่เหมือนโลกของเราอยู่เต็มไปหมด ซึ่งจริงๆแล้วมันก็ใช่ แต่ทว่ามันมีอะไรซับซ้อนมากไปกว่านั้น ตัดภาพมาที่โลกของเรา ที่สิ่งมีชีวิตถือกำเนิดขึ้นมาเร็วมากๆ ซึ่งเมื่อโลกก่อตัวเสร็จแล้วเย็นตัวลง หลังจากนั้นประมาณ 100 ล้านปี สิ่งมีชีวิตก็เริ่มถือกำเนิดขึ้นมา โดยใช้สารวัตถุดิบขั้นพื้นฐาน อย่างเช่นกรดอะมิโน และฟอสโฟลิพิด ซึ่งวัตถุดิบพวกนี้เป็นสิ่งที่พบเจอได้บ่อยมากในจักรวาล อันต่อมาก็เป็นเรื่องของ DNA ที่ในปัจจุบันเรารู้ว่ามันสามารถจำลองตัวเองได้ และสารตั้งต้นที่เป็นวัตถุดิบของ DNA ก็สามารถพบเจอได้ทั่วไปในจักรวาลเช่นเดียวกัน ยกตัวอย่างที่น่าสนใจ อย่างเช่นดวงจันทร์เอนเซลาดัสของดาวเสาร์ มันก็มีวัตถุดิบที่จำเป็นต่อการสร้างสิ่งมีชีวิตอยู่เต็มไปหมด หรือแม้แต่ดาวอังคารในอดีต และดาวอังคารในอนาคต ก็น่าจะมีวัตถุดิบเหล่านี้มากมายเช่นเดียวกัน ดังนั้นจึงกล่าวได้ว่า วัตถุดิบที่จำเป็นต่อการกำเนิดสิ่งมีชีวิต มันไม่ใช่ของหายากอะไรมากมายขนาดนั้น แต่ถึงอย่างไรก็ตาม ต่อให้มีวัตถุดิบพร้อมสรรพ แต่มันก็ยังมีอะไรซับซ้อนมากไปกว่านี้ ในภาพรวมของกาแล็กซี่ทางช้างเผือก ดาวฤกษ์กว่า 76% ถูกจัดอยู่ในกลุ่ม M-Class Star ซึ่งเป็นดาวฤกษ์แคระสีแดง ในขณะที่ดวงอาทิตย์ของเราเป็นดาวฤกษ์แบบ G-Class Star หรือดาวฤกษ์สีเหลือง ซึ่งมีขนาดใหญ่กว่าประมาณ 3 เท่า และมีอุณหภูมิสูงกว่าประมาณ 2 เท่า นั่นจึงทำให้ดวงอาทิตย์ของเราเป็นดาวฤกษ์ที่ค่อนข้างหายากในทางช้างเผือก อีกทั้งขนาดของดาวฤกษ์ก็ยังมีส่วนสำคัญในการกำหนดโซนที่อยู่อาศัย หรือที่เรียกกันว่า Goldilocks Zone ซึ่งในแต่ละระบบดาวจะไม่เหมือนกัน อย่างเช่นดาวฤกษ์ขนาดเล็ก โซนอยู่อาศัยก็จะเล็กและแคบตามไปด้วย ซึ่งจะทำให้โอกาสที่จะมีสิ่งมีชีวิตน้อยลง อีกทั้งดาวฤกษ์ขนาดเล็กหลายดวง ก็ยังมีการปล่อยรังสีเอ็กซเรย์ออกมาด้วย ซึ่งมันจะทำให้การมีสิ่งมีชีวิตเป็นไปได้ยากมากขึ้นไปอีก และเมื่อพูดถึงระบบดาว คุณทราบไหมครับว่าในกาแล็กซี่ทางช้างเผือกที่เราอาศัยอยู่นี้ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นระบบดาวคู่ หรือก็คือมีดาวฤกษ์2ดวงใน1ระบบ อีกทั้งเรายังพบอีกว่าในระบบดาวคู่แบบนี้ มักจะมีดาวเคราะห์หินโคจรรอบดาวฤกษ์ดวงเล็ก แต่ก็มักจะอยู่ใกล้เกินไป และผูกติดกันด้วย tidal lock หรือก็คือพวกมันจะหันหน้าด้านเดียวเข้าหาดาวฤกษ์คล้ายกับการที่ดวงจันทร์หันหน้าด้านเดียวเข้าหาโลกของเราซึ่งผลก็คือสภาพแวดล้อมของดาวเคราะห์เหล่านั้น มันจะเป็นอะไรที่สุดขั้วเกินไป ด้านหนึ่งจะร้อนเหมือนเตาหลอม ส่วนอีกด้านหนึ่งนั้นก็เย็นเหมือนถูกแช่แข็ง ซึ่งในกรณีแบบนี้จะทำให้โอกาสมีสิ่งมีชีวิตน้อยลงไปมาก และเมื่อเราพูดถึงดาวเคราะห์ ปัจจุบันเราค้นพบดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะเป็นจำนวนประมาณ 5,000 ดวง โดยเราเรียกดาวเคราะห์เหล่านี้ว่า Exoplanet และในบรรดาที่เราค้นพบ ปรากฏว่าส่วนใหญ่เป็นดาวเคราะห์ก๊าซ ในขณะที่ดาวเคราะห์หินนั้นมีสัดส่วนค่อนข้างน้อยแล้วลองคิดดูว่าในบรรดาดาวเคราะห์หินที่มีน้อยอยู่แล้ว มันจะมีสักกี่ดวงที่เหมือนกับโลกของเรา มันจะมีสักกี่ดวงที่อยู่ในระบบดาวที่เหมาะสม อยู่ในตำแหน่งโซนที่อยู่อาศัย จะมีสักกี่ดวงที่มีขนาดพอเหมาะพอดี มีสนามแม่เหล็กที่แข็งแรงพอที่จะป้องกันรังสีอันตรายจากอวกาศได้ และยังมีอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญ สมมุติว่ามีดาวเคราะห์หินดวงหนึ่งที่มีชื่อว่าดาวเคราะห์ B มันอยู่ในตำแหน่งที่ดี และมีทุกอย่างเหมือนกับโลกของเรา แต่ทว่าในระบบดาวที่มันอยู่กลับมีแต่ดาวเคราะห์ดวงเล็กๆ ไม่มีดาวเคราะห์ขนาดใหญ่ที่ทำหน้าที่เป็นบอดี้การ์ดให้มันเลย ซึ่งถ้าหากเทียบกับระบบสุริยะของเรา โลกก็จะมีพี่ใหญ่อย่างดาวพฤหัสคอยดึงดูดดาวหาง ดาวเคราะห์น้อย และวัตถุอวกาศต่างๆให้เข้าหาตัวเอง หรือไม่ก็เบี่ยงเบนไปทางอื่น แทนที่จะเป็นอันตรายต่อโลกของเรา ดังนั้นต่อให้ดาวเคราะห์ B perfect มากเพียงใด ต่อให้มีสิ่งมีชีวิตกำเนิดขึ้นมาจริง แต่เมื่อถึงจุดหนึ่ง มันก็อาจโดนอุกกาบาตพุ่งชนได้ แล้วลองคิดดูว่าขนาดโลกของเรามีพี่ใหญ่อย่างดาวพฤหัส ไดโนเสาร์ยังถูกล้างบางมาแล้ว แล้วถ้าเป็นดาวที่ไม่มีบอดี้การ์ดสิ่งมีชีวิตบนนั้นจะเป็นเหลืออะไร และจากการศึกษายังพบอีกว่าในระบบดาวแต่ละแห่งในทางช้างเผือก 75% ของระบบดาวเหล่านั้น มันจะมีดาวเคราะห์บริวารที่มีขนาดใกล้เคียงกัน หรือพูดง่ายๆว่ามันจะไม่มีพี่ตัวใหญ่ และจะไม่มีน้องตัวเล็ก มีแต่ตัวเท่าๆกัน ซึ่งในระบบดาวแบบนี้ โอกาสที่จะมีสิ่งมีชีวิต มันจะน้อยกว่าระบบดาวที่มีความหลากหลาย เหมือนอย่างระบบสุริยะของเรา หรือต่อให้มีสิ่งมีชีวิตเกิดขึ้นมาได้ โอกาสที่จะถูกล้างบางจากภัยอันตรายต่างๆ ก็จะมีมากกว่า ซึ่งจากทั้งหมดที่เรากล่าวมานี้ มันจะทำให้โอกาสที่มีสิ่งมีชีวิตต่างดาว ดูเหมือนจะยากเย็นแสนเข็ญมากเหลือเกิน แต่ทว่าเมื่อเราพิจารณาจากจำนวนดาวฤกษ์ ดาวเคราะห์ และระบบดาวทั้งหมดที่มีในทางช้างเผือก สิ่งเหล่านี้มันมีอยู่เยอะมากๆ จนทำให้เราสามารถตีตัวเลขหลวมๆแบบคร่าวๆได้ว่า มันน่าจะมีดาวเคราะห์หินที่อยู่ในเงื่อนไขใกล้เคียงกับโลกประมาณ1ล้านดวง และคำถามก็คือว่าในบรรดาดาวเคราะห์1ล้านดวงที่ว่านี้ มันน่าจะมีสิ่งมีชีวิตกำเนิดขึ้นมาบ้างใช่หรือไม่ นี่ขนาดเรามองแค่ในทางช้างเผือกเท่านั้น ยังมีกาแล็กซี่อื่นๆอีกมากมายนับไม่ถ้วน ที่น่าจะมีอะไรทำนองนี้เช่นเดียวกัน นั่นจึงทำให้นักวิทยาศาสตร์มากมาย คิดว่ามันน่าจะมีสิ่งมีชีวิตต่างดาวอยู่จริงๆ แล้วถ้ามันเป็นเช่นนั้น จะมีสักกี่สายพันธุ์ที่จะสามารถมีชีวิตรอดได้ในระยะยาว จนพัฒนาตัวเองเป็นสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาที่สามารถสร้างวัฒนธรรมและเทคโนโลยีต่างๆขึ้นมาได้ ซึ่งความยากของกระบวนการที่ว่านี้มันจะเป็นหัวข้อของเราในตอนที่2ถ้ามองดูที่โลกของเราตลอดระยะเวลา 4,540 ล้านปีที่ผ่านมา มีเพียงสายพันธุ์เดียวเท่านั้นที่มีสติปัญญาขั้นสูง และสามารถอยู่รอดได้มาจนถึงปัจจุบัน และนั่นก็คือสายพันธุ์มนุษย์ โดยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานี้ แม้ว่าจะมีสายพันธุ์อื่นๆอีกมากมายเป็นล้านที่เกิดขึ้นมาก่อนสายพันธุ์มนุษย์ของเรา แต่ก็มีจำนวนไม่น้อยที่พากันสูญพันธุ์ไปหมดแล้ว ซึ่งสิ่งนี้กำลังบอกเราว่าการที่แต่ละสายพันธุ์จะอยู่รอดได้นั้นเป็นสิ่งที่ยากมากๆ และรอดมาแล้วจนพัฒนาอารยธรรมขั้นสูงขึ้นมาได้ มันก็เป็นสิ่งที่โคตรยากเช่นเดียวกัน เริ่มต้นกันที่เรื่องของการรอดชีวิต นับตั้งแต่มีสิ่งมีชีวิตถือกำเนิดขึ้นมาบนโลก ก็มีเหตุการณ์สูญพันธุ์ครั้งใหญ่มาแล้ว 5 ครั้ง โดยครั้งแรกคือการสูญพันธุ์เพราะความหนาว เกิดขึ้นเมื่อ 445 ล้านปีก่อน มันคือยุคที่สิ่งมีชีวิตส่วนใหญ่ยังอาศัยอยู่ใต้ทะเล แต่ทว่าในช่วงเวลานั้นโลกเข้าสู่ยุคน้ำแข็งอย่างรวดเร็ว อุณหภูมิลดต่ำลงถึงขีดสุด จนทำให้สิ่งมีชีวิตตายไปกว่า 85% เหลือรอดเพียง 15% เท่านั้น โดยสิ่งมีชีวิต 15% ที่เหลือนี้ก็จำเป็นจะต้องมีการปรับตัว และต้องขยายพันธุ์ต่อไป จากนั้น 100 ล้านปีต่อมา โลกก็เข้าสู่เหตุการณ์สูญพันธุ์ครั้งใหญ่ครั้งที่ 2 ซึ่งยังเป็นยุคที่มีแต่สัตว์น้ำอยู่ ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือการที่มีดาวเคราะห์น้อยพุ่งชนโลก มันทำให้เกิดการระเบิดรุนแรง มีแก๊สพิษฟุ้งกระจายไปทั่ว มีไฟป่าลุกลาม และมีฝุ่นหนาแน่นในชั้นบรรยากาศ จนแสงอาทิตย์ไม่สามารถส่องลงมาถึงพื้นได้ และผลก็คือโลกกลับเข้าสู่ยุคน้ำแข็งอีกรอบ และมันทำให้สิ่งมีชีวิตตายไป 70% เหลือรอดเพียง 30% เพื่อปรับตัวและขยายพันธุ์ต่อไปอีก 100 ล้านปีเช่นเดียวกัน ต่อมาเป็นเหตุการณ์สูญพันธุ์ครั้งใหญ่ครั้งที่ 3 เกิดจากการเคลื่อนตัวของแผ่นเปลือกโลก ซึ่งในยุคนี้โลกของเรามีสิ่งมีชีวิตหลากหลายมากกว่าเดิม มีทั้งสัตว์น้ำ สัตว์บก สัตว์ปีกและแมลงต่างๆ แต่การเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลกครั้งใหญ่ มันทำให้เกิดแผ่นดินไหวรุนแรงมาก มีภูเขาไฟระเบิด และมีผลกระทบต่อเนื่องหลายอย่าง ลุกลามกันไปเป็นลูกโซ่ และทั้งหมดนี้มันทำให้อุณหภูมิของโลกสูงขึ้น ราวกับว่าอยู่ในนรก และผลก็คือสิ่งมีชีวิตมากถึง 95% ต้องล้มหายตายจากไป หลงเหลือไว้เพียง 5% เท่านั้นที่ต้องปรับตัวและขยายพันธุ์ต่อไป ถัดมาเป็นการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ครั้งที่ 4 เกิดขึ้นประมาณ 200 ล้านปีก่อน โดยมีสาเหตุมาจากภาวะโลกร้อน ซึ่งในยุคนี้ก็เริ่มมีไดโนเสาร์บางชนิดเกิดขึ้นมาบ้างแล้ว แต่ด้วยอุณหภูมิโลกที่สูงขึ้น ราวกับว่าเป็นนรกครั้งที่ 2 มันทำให้สิ่งมีชีวิตหายไปกว่า 76% เหลือไปต่อเพียง 24% เท่านั้น จากนั้นวันเวลาผ่านไปอีกประมาณ 134 ล้านปี หรือก็คือ 66 ล้านปีก่อน มันคือยุคที่ไดโนเสาร์ครองโลก อีกทั้งยังมีพืชพันธุ์ธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์มากอีกด้วย แต่ทว่าหายนะครั้งใหญ่รอบที่ 5 ก็เดินทางมาถึง โดยมีอุกกาบาตชิกลูลุปพุ่งชนโลก มันเป็นอุกกาบาตที่มีขนาด 9-10 กิโลเมตร มันสร้างแรงปะทะที่เหนือล้ำจินตนาการ ทำให้หายนะทุกอย่างอุบัติขึ้นมาอย่างฉับพลัน ไม่ว่าจะเป็นแรงระเบิด แรงสั่นสะเทือน น้ำทะเลเป็นพิษ ชั้นบรรยากาศเป็นพิษ ไฟไหม้ป่า และอื่นๆอีกมากมาย จนทำให้สิ่งมีชีวิตบนโลกตายไปมากถึง 80% และล้างบางไดโนเสาร์ไปจนหมดสิ้น หลงเหลือสิ่งมีชีวิตไว้ไปต่อเพียง 20% เท่านั้น แต่ถึงอย่างไรก็ตาม ในทุกๆรอบที่การสูญพันธุ์ครั้งใหญ่จบลง โลกของเราก็จะมีการปรับสมดุลใหม่ทุกรอบเช่นเดียวกัน และมันก็ทำให้สิ่งมีชีวิตสายพันธุ์ใหม่ๆถือกำเนิดขึ้นมาอยู่เสมอ เป็นแบบนี้วนเวียนไปเรื่อยๆ และถึงแม้ว่าที่กล่าวมานี้มันดูเหมือนจะเป็นเรื่องใหญ่บนโลกของเรา แต่ถ้าหากมองในสเกลของจักรวาล เหตุการณ์เหล่านี้เป็นเรื่องธรรมดาสามัญสุดๆ และเมื่อเรามองมาที่สายพันธุ์มนุษย์ บรรพบุรุษของเราอุบัติขึ้นมาเมื่อราวๆ 200,000 ปีก่อน ซึ่งถือว่าเป็นจังหวะที่โชคดีมากๆ เพราะถ้าหากเราเกิดเร็วกว่านั้นหลายร้อยล้านปี สายพันธุ์ของเราก็ไม่น่าจะรอดมาจนถึงทุกวันนี้ และแม้ว่าเราจะเกิดถูกที่ถูกเวลา แต่ทว่ามันก็ยังมีสิ่งที่น่าทึ่งมากไปกว่านั้น นั่นคือเส้นทางการเอาตัวรอดและวิวัฒนาการของสายพันธุ์เรา ย้อนกลับไปในสมัยที่บรรพบุรุษของเรายังคงอาศัยอยู่ที่ทวีปแอฟริกา ถ้าหากว่าตอนนั้นเราไม่ค้นพบไฟ เราก็อาจจะไม่รอด ถ้าเราประดิษฐ์อุปกรณ์ล่าสัตว์ไม่เป็น เราก็อาจจะไม่รอด ถ้าเราหาที่อยู่อาศัยที่ปลอดภัยไม่เป็น เราก็อาจจะไม่รอด ถ้าหากว่าเราไม่รวมตัวกันอยู่เป็นกลุ่ม เราก็อาจจะไม่รอดเช่นเดียวกัน และยังมีรายละเอียดอีกมากมายหลายอย่าง ซึ่งถ้าหากเราพลาดไปอย่างใดอย่างหนึ่ง ไม่แน่ว่าสายพันธุ์ของเราอาจจะยังเป็นมนุษย์วานรอยู่ก็เป็นได้ ดังนั้นองค์ประกอบเหล่านี้ล้วนแล้วแต่ทำให้เราพัฒนาจนวิวัฒนาการมาเป็นสายพันธุ์ที่ดีที่สุดในโลก เป็นเราที่สามารถสร้างวัฒนธรรมและคิดค้นเทคโนโลยีต่างๆขึ้นมาได้ จนสามารถพูดได้ว่าเราคือสายพันธุ์สิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาแบบเต็มปากเต็มคำ ซึ่งถ้าหากมองย้อนกลับไปตั้งแต่แรกสุดเลยมาจนถึงปัจจุบัน ลองคิดดูว่าจากสารวัตถุดิบขั้นพื้นฐาน รวมตัวกันเป็นสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียว แล้ววิวัฒนาการเป็นสัตว์หลากหลายรูปแบบและหลากหลายสายพันธุ์ ซึ่งจากทั้งหมดที่อุบัติขึ้นมานี้ มีสายพันธุ์เดียวเท่านั้นที่มีสติปัญญาขั้นสูง และเมื่อรวมเข้ากับเรื่องราวจากคลิปที่ 1 เราก็จะเห็นภาพได้ว่า การที่ดาวเคราะห์สักหนึ่งดวง จะมีสิ่งมีชีวิตถือกำเนิดขึ้นมานั้นว่ายากแล้ว แต่การที่จะมีสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญา ก็เป็นเรื่องที่ยากไม่แพ้กันเผลอๆอาจจะยากกว่าด้วยซ้ำแต่ถึงแม้ว่าสายพันธุ์มนุษย์จะยอดเยี่ยมมากเพียงใด แต่ประวัติศาสตร์สมัยใหม่ก็ชี้ให้เห็นว่ายิ่งสายพันธุ์มนุษย์ก้าวหน้ามากเท่าไหร่ มนุษย์ก็ยิ่งเป็นตัวอันตรายมากขึ้นเท่านั้น เราสูบทรัพยากรบนโลกมาใช้อย่างบ้าคลั่ง ชนิดที่ว่าไม่เคยมีสัตว์สายพันธุ์ใดทำได้ เราสร้างมลพิษออกมามากมาย แล้วมันก็ทำลายโลกของเราเอง เราสร้างสงครามที่ฆ่าชีวิตพวกเดียวกันจนถึงวันนี้เราสามารถออกไปสำรวจอวกาศ ส่งยานไปสำรวจดาวเคราะห์ข้างเคียง แม้ว่าตอนนี้เราจะยังไม่สร้างปัญหาอะไร แต่ถ้าว่าในภายภาคหน้า เราอาจจะไปสร้างความเสียหายแก่ดาวเคราะห์ดวงอื่น เราอาจจะกลายเป็นตัวปัญหาในอวกาศ และถ้าหากว่ามนุษย์เลวร้ายมากพอ เราอาจจะสูญพันธุ์ด้วยน้ำมือของตัวเองก็เป็นได้ และคำถามต่อไปก็คือว่าข้างนอกนั้นมีเอเลี่ยนอยู่จริงไหม และพวกเขาเป็นแบบเราหรือเปล่า ซึ่งนั่นจะเป็นเนื้อหาในตอนต่อไป ทางช้างเผือกก่อตัวขึ้นมาเมื่อประมาณ 13,600 ล้านปีก่อน ในขณะที่สายพันธุ์มนุษย์เพิ่งจะถือกำเนิดขึ้นมาได้ราวๆ 200,000 ปี ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ไม่นานนัก และเราเพิ่งจะก่อร่างสร้างวัฒนธรรมอย่างเป็นจริงเป็นจังในช่วงหมื่นกว่าปีที่ผ่านมา และเราเพิ่งจะเริ่มมีเทคโนโลยีซับซ้อนได้เพียงไม่กี่ร้อยปีเท่านั้น ซึ่งทั้งหมดนี้หมายความว่าอารยธรรมมนุษย์ของเราคือน้องใหม่แกะกล่องในทางช้างเผือกแล้วลองคิดดูว่ามีดาวเคราะห์มากมายในทางช้างเผือกที่ก่อตัวขึ้นมาก่อนโลกของเรา มันจะเป็นไปไม่ได้เชียวหรือที่จะมีอารยธรรมต่างดาวเกิดขึ้นมาก่อน และเมื่อมองย้อนกลับไปเมื่อ 10 ล้านปีที่แล้ว ดาวฤกษ์ส่วนใหญ่ในทางช้างเผือกมีขนาดใหญ่โตกว่าคลาส M ซึ่งนั่นหมายความว่ามันมีพลังงานมากกว่า มีโซนที่อยู่อาศัยมากกว่า และน่าจะมีสารตั้งต้นของชีวิตมากกว่าเช่นเดียวกัน ดังนั้นจึงมีความเป็นไปได้ว่าในช่วงเวลานั้นมันอาจจะมีสิ่งมีชีวิตอยู่มากมายทั่วทั้งกาแล็กซี่ทางช้างเผือก และสิ่งที่น่าสนใจก็คือ สิ่งมีชีวิตเหล่านั้นยังเหลือรอดมาถึงปัจจุบันหรือไม่ หรือว่าอารยธรรมของพวกเขาล่มสลายไปหมดแล้ว ซึ่งในกรณีที่เรามองว่ามีแนวคิดหนึ่งที่นิยมใช้กันมากก็คือ The Kardashev Scale ที่ว่าด้วยการแบ่งระดับความก้าวหน้าของอารยธรรมในอวกาศ โดยวัดจากปริมาณพลังงานที่ควบคุม และสามารถเก็บเกี่ยวมาใช้งานได้ เริ่มต้นกันที่อารยธรรมระดับศูนย์ในระดับนี้ไม่มีอะไรมาก มันหมายถึงสิ่งมีชีวิตธรรมดาที่รวมตัวกันเป็นกลุ่ม แล้วสามารถสร้างอารยธรรมขั้นพื้นฐานขึ้นมาได้ ไปจนถึงการสร้างเทคโนโลยีต่างๆขึ้นมาเป็นของตัวเอง แต่นั่นก็ยังไม่ก้าวหน้ามากนักเมื่อเทียบกับอารยธรรมในระดับอื่น เนื่องจากอารยธรรมในระดับนี้สามารถเอาพลังงานในดาวเคราะห์บ้านเกิดของตัวเองมาใช้ได้เพียงส่วนหนึ่งเท่านั้น และอารยธรรมมนุษย์ในปัจจุบันก็อยู่ราวๆระดับ 0.7 ถึง 0.8 เท่านั้นซึ่งก็มีการคาดการณ์ว่าโดยอัตราความก้าวหน้าของเทคโนโลยีในปัจจุบัน เราน่าจะเข้าสู่ระดับหนึ่งได้ภายใน 200-300 ปีข้างหน้า และเมื่อสิ่งมีชีวิตใดเข้าสู่อารยธรรมระดับที่ 1 พวกเขาก็จะสามารถเก็บเกี่ยวพลังงานทั้งหมดบนดาวเคราะห์บ้านเกิดของตัวเองมาใช้ได้แบบ 100% ซึ่งจะไม่มีส่วนที่สูญเสียไปอย่างเปล่าประโยชน์ ยกตัวอย่างเช่น สามารถเอาพลังงานแสงอาทิตย์ที่ตกกระทบดาวเคราะห์ของตัวเองมาใช้ได้แบบครบถ้วนทุกอนูสามารถเก็บเกี่ยวพลังงานจากแผ่นดินไหวมาใช้ได้ เก็บเกี่ยวพลังงานลม พลังงานจากคลื่นน้ำ หรือแม้แต่พลังงานความร้อนจากแกนดาว ก็สามารถเก็บเกี่ยวมาใช้ได้ครบทุกอนูเช่นเดียวกัน ซึ่งอารยธรรมระดับที่ 1 นี้จะบริโภคพลังงานมากถึง 10 ยกกำลัง 13 วัตต์ ต่อมาเมื่อพัฒนาเข้าสู่อารยธรรมระดับที่ 2 การเก็บเกี่ยวพลังงานจากดาวเคราะห์บ้านเกิดของตัวเอง ก็ดูเหมือนว่าจะไม่เพียงพออีกต่อไป หรือไม่พวกเขาก็สูบมาใช้จนหมดแล้ว จึงมีการหันไปหาพลังงานแหล่งใหม่ ที่มีทั้งพลังงานและประสิทธิภาพมากกว่าเดิม และนั่นก็คือดาวฤกษ์ในระบบดาวของตัวเอง พวกเขาจะติดตั้งสิ่งที่เรียกว่า Dyson Sphere ครอบดาวฤกษ์ของตัวเองเอาไว้ จากนั้นก็จะเก็บเกี่ยวพลังงานทั้งหมดที่ดาวฤกษ์ดวงนั้นปล่อยออกมาไม่ว่าจะเป็นพลังงานแสง พลังงานความร้อนและรังสีต่างๆ ซึ่งจะไม่มีพลังงานส่วนใดหลุดลอดไปอย่างเสียเปล่าแม้แต่นิดเดียว และในทางทฤษฎีเชื่อว่า ถ้าหากว่าอารยธรรมนี้ก้าวหน้ามากพอ ก็อาจจะสร้าง Dyson Sphere รอบทั้งระบบดาวได้เลยด้วยซ้ำ ซึ่งนั่นหมายความว่าพวกเขาจะสามารถควบคุม และเก็บเกี่ยวพลังงานจากดาวเคราะห์ทั้งหมดมาใช้ได้ ซึ่งอารยธรรมระดับ 2 ก็บริโภคพลังงานมากถึง 10 ยกกำลัง 26 วัตต์โดยนักวิทยาศาสตร์บางส่วนเชื่อว่าอารยธรรมมนุษย์จะสามารถเข้าถึงระดับ 2 ได้ภายใน 1,000 ถึง 5,000 ปีข้างหน้า ถัดมาเป็นอารยธรรมระดับ 3 ที่มีการบริโภคพลังงานมากถึง 10 ยกกำลัง 36 วัตต์ ซึ่งการจะหาแหล่งพลังงานขนาดนั้นมาใช้ได้ ในระบบดาวของตัวเองนั้นคงไม่เพียงพอ พวกเขาจึงต้องขยับสเกลให้ใหญ่ขึ้น ซึ่งนั่นก็คือกาแล็กซี่ของตัวเอง พวกเขาจะสามารถควบคุมและจัดการทุกสิ่งทุกอย่างภายในกาแล็กซี่ของตัวเองได้ ซึ่งอาจจะใช้ดาวเคราะห์เป็นแหล่งทรัพยากร สูบเอาแร่ที่จำเป็นมาใช้งาน ใช้ดาวฤกษ์ทั้งหมดเป็นแหล่งพลังงาน พวกเขาสามารถย้ายตำแหน่งระบบดาวได้ หรือแม้แต่การทำให้ดาวฤกษ์หลาย ๆ ดวง รวมตัวกันเพื่อเป็นแหล่งพลังงานที่ใหญ่และมีประสิทธิภาพมากกว่า หรือพวกเขาอาจจะสร้าง Dyson Sphere มาครอบหลุมดำใจกลางกาแล็กซี่ของตัวเอง ก็อาจจะมีความเป็นไปได้เช่นเดียวกัน หรือพูดง่าย ๆ ว่าทุกสิ่งทุกอย่างในกาแล็กซี่นี้ พวกเขาจะทำอะไรกับมันก็ได้ ซึ่งถ้าหากอารยธรรมมนุษย์อยู่รอดได้นานพอ ในอีก 100,000 ถึง 1 ล้านปีข้างหน้า เราก็อาจจะมาถึงระดับ 3 ได้ ส่วนในแง่ของสิ่งมีชีวิตเจ้าของอารยธรรมนั้น ในช่วงปลายๆระดับ 1 ลากยาวไปจนถึงระดับ 3 หลายคนเชื่อว่าร่างกายแบบดั้งเดิมที่ธรรมชาติสร้างมา มันคงไม่ตอบโจทย์อะไรอีกต่อไป เพราะทั้งสมองและอวัยวะต่างๆ มันมีขีดจำกัดของตัวเอง จนกลายเป็นจุดอ่อนของความก้าวหน้า ดังนั้นจึงมีความเป็นไปได้ว่า พวกเขาต้องปลดลิมิตส่วนนี้ออกไป โดยการดัดแปลงร่างกายของตัวเอง อย่างเช่นการสร้างร่างกายชีวภาพแบบใหม่ขึ้นมาการเติมชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์เข้าไป จนกลายเป็นสิ่งมีชีวิตครึ่งชีวภาพ ครึ่งจักรกล การทิ้งร่างกายแบบดั้งเดิม แล้วย้ายข้อมูลทั้งหมดในสมองลงไปในร่างที่เป็นหุ่นยนต์แบบ 100% และยังมีอีกหนึ่งความเป็นไปได้ที่น่าสนใจ และไม่ควรมองข้ามมันอย่างเด็ดขาด นั่นคือการที่ AI ที่พวกเขาสร้างขึ้นมา มันมีความชาญฉลาดและความก้าวหน้ามากกว่าสิ่งมีชีวิตที่สร้างมัน มันอาจจะมองว่าผู้สร้างไม่มีความจำเป็นอีกต่อไป จากนั้นก็ทำลายเผ่าพันธุ์ผู้สร้าง แล้วขึ้นครองอำนาจแทน จากนั้นก็แผ่ขยายไปเรื่อยๆ จนทั่วทั้งระบบดาว จนทั่วทั้งกาแล็กซี แต่สุดท้ายแล้วไม่ว่าจะเป็นแบบใด หนึ่งสิ่งที่ชัดเจนมากก็คือ ยิ่งอารยธรรมสูงชั้นมากขึ้นเพียงใด ร่างกายทางชีวภาพแบบดั้งเดิมนั้น มันก็จะยิ่งเป็นจุดอ่อน ไล่ตั้งแต่การคิดคำนวณ การใช้อารมณ์ ไปจนถึงความเหมาะสมต่อการเดินทางในอวกาศ แต่เอาเข้าจริงๆแล้ว แนวคิดของ The Kardashev Scale แบบดั้งเดิม มันจะสูงสุดอยู่ที่ระดับ 3 เท่านั้น แต่ทว่าในปัจจุบันก็มีทั้งนักคิดและนักวิทยาศาสตร์มากมาย ที่พยายามมองไปไกลกว่านั้น พวกเขาพยายามลงรายละเอียดว่าอารยธรรมระดับ 4 5 6 และ 7 ควรเป็นอย่างไร ซึ่งแต่ละสำนักอาจจะมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันได้ อย่างเช่นในอารยธรรมระดับ 4 ที่เชื่อกันว่าจะเป็นการขยับจากกาแล็กซี่ของตัวเองไปสู่กาแล็กซี่อื่นๆ ซึ่งสิ่งที่เหนือกว่าอารยธรรมระดับ 3 ก็คือการที่ระดับ 4 สามารถควบคุมและเก็บเกี่ยวอรรถประโยชน์จากสสารและพลังงานมืดได้อย่างสมบูรณ์แบบ โดยเจ้าสสารมืดที่ว่านี้ แม้ว่าเราจะมองไม่เห็น แต่มันก็เป็นองค์ประกอบของจักรวาลมากถึง 73% ดังนั้นหลายคนจึงเรียกอารยธรรมระดับ 4 ว่าเป็นพระเจ้าที่แท้จริงของจักรวาล แต่ถ้าหากเป็นอารยธรรมที่สูงมากไปกว่านี้ พวกเขาน่าจะอยู่เหนือจักรวาลแบบเดี่ยวๆ ซึ่งก็จะมีคำอธิบายหลากหลายรูปแบบ ยกตัวอย่างเช่น พวกเขาเป็นอารยธรรมที่สามารถควบคุม multiverse ได้ เป็นอารยธรรมที่สร้างจักรวาลของเราขึ้นมา ซึ่งจักรวาลแห่งนี้อาจเป็นเพียงแค่ของในห้องทดลองของพวกเขาเท่านั้น หรือถ้าหากโยงเข้ากับทฤษฎีแมทริกซ์ก็จะกล่าวได้ว่าทั้งโลกและจักรวาลที่เรารู้จัก มันเป็นเพียงโลกจำลองที่อารยธรรมชั้นสูงสร้างขึ้นมา และสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด อีกหนึ่งสิ่งที่หลายคนมองว่าเป็นไปได้ ก็คือแนวคิดที่ว่าสายพันธุ์มนุษย์ของเราอยู่อย่างโดดเดี่ยวในจักรวาล ข้างนอกนั้นไม่มีเอเลี่ยน ไม่มีสัตว์ต่างดาว ไม่มีใครหรือสิ่งมีชีวิตใดทั้งนั้น ไม่มีดาวเคราะห์ดวงใดอีกแล้ว ที่จะมีสิ่งมีชีวิตแม้แต่นิดเดียว ซึ่งถ้าหากว่ากรณีนี้เป็นความจริง มันอาจจะหมายความว่าโลกของเราและสิ่งมีชีวิตทั้งหมด เป็นสิ่งมีค่าหนึ่งเดียวของจักรวาล เป็นสิ่งมีค่าที่มีความเปราะบางในทุกแง่มุม ดังนั้นเราควรเห็นคุณค่าของสิ่งรอบตัว ให้ความสำคัญกับทุกๆวันที่ผ่านไป เราควรอนุรักษ์สิ่งมีค่าที่สุดในจักรวาลนี้ไว้ เพื่อให้มันคงอยู่ต่อไปนานที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ และท้ายที่สุดจริงๆ เราอยากจะถามว่า คุณคิดอย่างไรกับสิ่งมีชีวิตในอวกาศ คุณคิดว่ามันจะมีสิ่งมีชีวิตต่างดาวจริงๆไหม หรือจะมีเพียงเราที่อยู่อย่างโดดเดี่ยวในจักรวาล